โอ้โห ตัวใหญ่มาก นี่นะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ น้องนิสไม่ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Little Family นะคะ สวัสดีก่อนเลยสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนลูก อันนั้นจะไปไหนครับ ไปไหนลูก อันนั้นน้องกีกะอีแกนะคะ จะไปจับปลา ปลาตัวใหญ่มาก ใช่ไหมลูก ใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Little Family ด้วยนะคะ ลิงก์จะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้ค่ะเป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันหยุดเราก็ดีใจ วันนี้นะคะ เราจะไปไหนคะป๊าป๊า ไปข้างหน้าป๊าป๊านะคะ จะพาพวกเราไปเที่ยว แต่ว่าไปเที่ยวที่ไหนนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
My old lovers fall into my covers, where they sink one by one. Yeah, I watch them disappear to nothing, disposable as chewing gum. There are deal breakers where I come from. My family don't suffer fools gladly, no. Do we kiss and hide it? Two for
ทุกคนคะ ตอนนี้เราถึงสถานที่จุดมุ่งหมายที่เราจะมากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูไดโนเสาร์นะคะ ไดโนเสาร์ที่เขายกขบวนบุกเมืองสุไหงโกลกเนี่ย จะมีพันธุ์อะไรบ้าง เราเราจะให้น้องนัสกับน้องนิสได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ได้ศึกษาว่าเออสมสมัยนี้มันไดโนเสาร์มันไม่มีแล้ว แล้วเขาก็ได้มาดูว่าเออไดโนเสาร์จริง ๆ แล้วลักษณะเป็นยังไง เขาจะได้ย้อนกลับไปว่าเออมันไดโนเสาร์สมัยก่อนตัวใหญ่ ๆ แบบเนี้ยมันมีจริงแต่สมัยนี้เขาไม่สามารถดูได้แล้ว นอกจากว่าเขามาจำลองสถานการณ์จริงที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไง ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเข้าแถวเข้างานนะคะ จุดจำหน่ายตั๋วนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาสู่งานแล้วนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศในงานนะคะ เต็มไปด้วยผู้คนแล้วก็ไดโนเสาร์นะคะ นี้ชื่ออะไรวะ อินโดไมนอลเร็กซ์ ให้ได้นี่เอากามา เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ
ไดโลโฟซอรัสนะคะ
เก่งเก่ง <laughs> อันนั้นกำลังมองอย่างตั้งใจมาก Nah, hak ni ibu nama apa hak ni? Hak ni nama apa? Duduk dah ni, duduk dah ni nak keramang dengan dinosaur. ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กนักเรียนนะคะ ที่คุณครูเขาพามาทัศนศึกษานะคะ น้องๆ นี่ตัวใหญ่ตัวยาว ชื่อว่า แบคิโอซอรัสนะคะ อันนี้จะเป็นสอง เป็นครอบครัวหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่ออะไรเนาะตัวเจ้าตัวนี้ โอ้โห ตัวใหญ่มาก ทุกคน นี่กำลังเคลื่อนไหวหาเราแล้ว ห้ามเข้าด้วยนะ ตัวนี้ชื่อว่าอะไร ตัวนี้ชื่อว่า ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์นะคะ โอ้โห ตัวใหญ่มาก เห็นไหมได้ Mana ไดโนเสาร์เด็ก mana ไดโนเสาร์ Tunjuk tunjuk ไดโนเสาร์เด็ก ไม่ได้ไม่ได้ อันอันนี้บอกไม่ได้ไม่ได้นะคะ <laughs> เป็นไงบ้างเป็น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้เลยเหรอลูก Nak tengok tak ไดโนเสาร์ Nak tengok tak? Tak mau ไม่ได้ไม่ได้ Ni ni hak ni hak ni hak ni. Hak ni ada tanduk ni.
Tengok lagi ni.
Ah, hak ni super ค้างคาวอ๋อไม่ได้ไม่ได้
Hak ni lu nah.
หนูไม่ว่าหนู hak ni boleh tu beda saya ni. อันนี้อันนี้พันพัน
ไม่ได้ไม่ได้
อ่าอันนี้มีปีกนะคะ มีปีกบินได้ อันนี้ชื่อว่าเทราโนคอนเทราโนดอนเหรอ มีไม่กี่ตัวนะคะทุกคนแต่เราสามารถเรียนรู้ได้แล้วนะคะขณะนี้ ไม่ได้ไม่ได้น้องนิดบอกไม่ได้อย่างเดียวเลย เป็นไงมั้งอันนั้นไม่กลัวแล้วนะรอบที่แล้วอันนั้นกลัว ไม่ได้ยุก็ <laughs> ไม่ได้ยุก็ อ่ายามละแม่ละแม่ละแม่เด็กตัวยาม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตาโก
Tak apa. Molek molek. <laughs> Apa tengok.
น้องนิสกลัว เดี๋ยวมามิขอถ่ายพันนี้ เดี๋ยวเราจะตามสองหนุ่มสองสองหนุ่มกับหนึ่งสาวไปไปตามชมไดโนเสาร์นะคะ รอบนี้น้องนัสไม่กลัวไดโนเสาร์อีกแล้วนะคะ จากที่เมื่อครั้งแรกที่ไปกับป๊าป๊านะคะ ร้องไห้กลัวใหญ่เลยนะคะ
Tak apa. Ha ha ha. <laughs> Dekat, dekat, dekat. Dekat. Tak gigit.
ตอนนี้โตแล้วไม่กลัวแล้วนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แล้วนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ น้องนิสไม่ได้ ไม่เอาลูกไม่เอา ป่าตะเล็บเก๋ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศรอบๆสวนไดโนเสาร์กันแล้วนะคะ
เจ้าไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์มันเกิดก่อนเราตั้งแต่หลายล้านปี เจ้าไดโนเสาร์นั้นมีมากมายมีทั้งตัวดุร้ายมีทั้งตัวใจดี บางตัวก็เดินบนดิน บางตัวก็บินบนฟ้า บางก็เดินสี่ขาสองขาก็มี บางก็คอสั้น บางก็คอยาวสูงเท่าต้นมะพร้าวกัดกินทั้งใบ บางก็ชอบกินพืชบางก็ชอบกินเนื้อตัวเล็กๆยังดื้อซุกซน
ในส่วนของงานนะคะก็มีแค่เท่านี้นะคะ เท่าที่เห็นเท่าที่ถ่ายไปแล้วนะคะ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ น้องๆเริ่มงองแงแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ข้างนอกค่ะ ด้านนอกจะเป็นบรรยากาศขายของนะคะ เราถ้าเราเข้าไปแล้วเราจะออกมาออกมาแล้วก็เข้าใหม่แล้วก็แค่ปั๊มบนมือนะคะ แล้วก็มาซื้อของกินแล้วก็เข้าไปใหม่ได้ เดี๋ยวนะนะแกป่อเฟรนช์ฟรายมีเปล่าเฟรนช์ฟราย มีร้านมุสลิมนะคะ เกือบจะทุกร้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอิสลามทานได้นะคะ ไม่ไม่มีอะไรน่าห่วง
อ๋อนี่
เนี่ยเฟรนช์ฟรายมีเฟรนช์ฟรายลูกอยากกินเฟรนช์ฟราย เดี๋ยวนี้kita tengok gapo mana mami sampai ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อกี้ได้ชมไดโนเสาร์หลากหลายพันธุ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ตัวเล็ก มีหลายตัวมากนะคะ ถึงจะไม่เยอะเท่ากับสวนไดโนเสาร์ของอ่าที่ไหนนะป๊าป๊าที่ไหนนะอีกที่หนึ่งที่ป๊าป๊าพานะไปอ่ะ
อันนั้นสะเดา
อ่าที่สะเดาที่สะเดาจะเป็นดงไดโนเสาร์ที่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นสวนที่สวยมากนะคะ ที่นี่เขายกไดโนเสาร์มา เหมือนคล้ายๆว่าจัด จัดกิจกรรมโชว์ไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เราก็ได้ศึกษาเรียนรู้นะคะว่าไดโนเสาร์สมัยดึกดำบรรพ์เนี่ยเขามีจริงแล้วมีพันธุ์อะไรบ้าง มีลักษณะเป็นยังไงเด็กๆเขาก็ได้รู้ได้เห็นนะคะ ถือว่าเป็นความรู้แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆเขาก็ชอบ ตามโบกิกอนละ ใครจะพาหนูไปโรงเรียนเหรอลูกวันนี้โรงเรียนหยุด นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เพจกดติดตามเพจนะคะ หรือว่ายังไม่ได้กด Subscribe นะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Little Family ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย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 
เจ้าไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์มันเกิดก่อนเราตั้งแต่หลายล้านปี
อ๋อตัวใหญ่มาก
เจ้าไดโนเสาร์นั้นมีมากมายมีทั้งตัว
อ่า อันนี้มีปีกนะคะมีปีกบินได้
ดุร้ายมีทั้งตัวใจดี บางตัวก็เดินบนดิน
อันนี้ชื่อว่า
บางตัวก็บินบนฟ้าบางก็เดินสี่ขาสองขาก็มีบางก็คอสั้น
เท ราโนคอน เทราโน
บางก็คอยาวสูงเท่าต้นมะพร้าวกัดกินทั้งใบ บางก็ชอบกินพืชบางก็ชอบกินเนื้อตัวเล็กๆยังดื้อซุกซน คือลูกไดโนเสาร์